มีข่าวดีมาบอกอีกแล้วครับสำหรับสามกลุ่มนี้ เตรียมลงทะเบียนใหม่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีรายละเอียดอย่างไรกันบ้าง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับซึ่งล่าสุดนะครับวันนี้ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับมีอยู่สามกลุ่มนะครับที่จะได้ขยายนะครับจำนวนผู้รับเงินเยียวยาเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของเราไม่ทิ้งกันนะครับก็เมื่อวันนี้เองนะครับสืบเนื่องจากนะครับ สมาชิกกอชนะครับผู้ประกอบอาชีพอิสระนักเรียนนักศึกษาที่ทำงานพาร์ทไทม์นะครับและเกษตรกรนะครับเตรียมลงทะเบียนรับเงินเยียวยาช่วยเหลือ ห้าพัน บาท ระยะเวลา สาม เดือนนะครับตอนนี้มีการเพิ่ม จำนวนคนให้แล้วนะครับซึ่งเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ออกมานะครับจากกองทุนการออมแห่งชาตินะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนี้กันเลยนะครับข่าวนี้เพิ่งจะออกมาเมื่อเช้านี้เองนะครับ ซึ่งกองทุนการออมแห่งชาตินะครับหรือกอชนะครับก็ได้เผยนะครับมติครม.เห็นชอบนะครับขยายจำนวนผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาผู้ประกอบอาชีพอิสระเพิ่มเติมมากขึ้นโดยลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เมื่อคุณสมบัติตรงตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดจะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยารายละ ห้าพัน บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา สาม เดือนสำหรับอาชีพเกษตรกรสามารถตรวจสอบสถานะได้ที่เว็บไซต์ farmer dot d o a e dot g o dot t h นะครับส่วนเกษตรกรที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้ดำเนินการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผ่านทางเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกรนะครับ ซึ่งจะเปิดให้ใช้งานได้ในวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด นะครับ ก็คือวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งทางด้านนางสาวจุฬาลักษณ์นะครับ เรืองสุวรรณ เลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติ หรือกอช ก็ได้เปิดเผยว่าจากการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมามีมติเห็นชอบให้ขยายจำนวนผู้ที่ได้รับเงินเยียวยามาตรการ ดูแลและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับ ของกระทรวงการคลังให้ครอบคลุมเพิ่มมากขึ้น สมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติ หรือว่ากอช ที่เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ รับจ้างทั่วไป ลูกจ้างชั่วคราว กิจการส่วนตัว ค้าขาย และนักเรียนนักศึกษา หรือ นักศึกษาที่ทำงานพาร์ทไทม์ โดยผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเยียวยา ต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ณ วันลงทะเบียน ซึ่งผู้ที่จะรับเงินเยียวยาต้องมีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขของกระทรวงการคลังกำหนดนะครับ และจะต้องได้รับเงินช่วยเหลือรายละ ห้าพัน บาท ต่อเดือนเนี่ยเป็นระยะเวลา สาม เดือน ทั้งนี้ผู้ที่มีอาชีพดังกล่าวให้ลงทะเบียนรับเงินได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ เมื่อผ่านการตรวจสอบนะครับ หลักเกณฑ์ต่างๆที่กระทรวงการคลังกำหนดนะครับ ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ รายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลาถึง สาม เดือนนะครับ สำหรับผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรที่ได้เคยขึ้นทะเบียนแล้วสามารถตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกรได้ที่ farmer dot d o a e dot g o dot t h ส่วนเกษตรกรที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้ดำเนินการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ซึ่งจะเปิดให้ใช้งานในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ โดยผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาจะต้องไม่ซ้ำซ้อนในมาตรการช่วยเหลือ ในระบบของเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ ระบบก็จะดำเนินการตรวจสอบข้อมูลตามขั้นตอนต่อไป เมื่อข้อมูลคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไข ระบบจะดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยารายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน จำนวน สาม เดือนนะครับ ก็คือพฤษภา มิถุนาและกรกฎานะครับ คุณออม รัฐช่วยออม คุณได้บำนาญ คลังร่วมใจสู้ภัยโควิดนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็แนะนำมาสำหรับนักเรียนนักศึกษาด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรด้วยนะครับ ให้รีบไปลงทะเบียนนะครับ และจะได้รับเงินเยียวยาในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ที่มีการเพิ่มจำนวนนะครับ ให้สำหรับเกษตรกรด้วยนะครับ นักเรียนนักศึกษาด้วยนะครับ ที่ทำงานพาร์ทไทม์ก็จะได้ตรงนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้านายเอกมีสิ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไป ก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบอกว่าฟ้าหลังฝนยังมีเสมอนะครับ เช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอน ขอให้ทุกท่านสู้ต่อไปนะครับ สำหรับอาชีพเกษตรด้วยนะครับ สำหรับนักเรียนพาร์ทไทม์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ กับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน สิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับ และข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับ ล่าสุดนะครับวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คกันนะครับว่าธนาคารไหนที่เปลี่ยนสถานะแล้วบ้างนะครับ และสถานธนาคารไหนที่ช้ากว่าเขาเพื่อนเลยนะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับก็มีคนโพสต์ Twitter เอาไว้นะครับ บอกว่าสถานะสีเหลือง เกือบเดือนแล้ววันนี้เปลี่ยนแล้วจ้า ทีมธกสเราไม่ทิ้งกัน หมายถึงธนาคารธกสนั่นเองนะครับ นี่นะครับก็มีการขึ้นสถานะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไขนะครับ ก็คือได้มีการแก้ไขเลขบัญชีเข้าไปนั่นเองนะครับ ตั้งแต่เมื่อวันที่ เก้า แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ใกล้จะถึงวันที่ เก้า แล้ว รอมาเกือบเดือนแล้วนะครับ วันนี้นะครับนี่นะครับเมื่อเวลา หกนาฬิกาสิบสามนาทีเมื่อเช้านี้เองนะครับ ก็ได้ขึ้นสถานะเป็นสีเขียวแล้วนะครับ นี่นะครับ ท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุดนะครับ นี่นะครับก็มีบอกแจ้งมาด้วยนะครับว่านี่นะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร วันที่ทำรายการนี่มีบอกแจ้งแล้วนะครับ ตอนนี้มีอัปเดตแล้วนะครับว่า จะโอนเงินให้ท่านวันที่ แปด เดือน ห้า นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือวันที่ แปด ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับ ถ้านับรวมการแก้ไข นับรวมการลงทะเบียนด้วยนะครับ ก็น่าจะเกิน หนึ่ง เดือนอย่างแน่นอนนะครับ เกิน หนึ่ง เดือนอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับผู้ใช้ Twitter รายนี้นะครับ ที่ได้โพสต์ Twitter ออกมานะครับ และยอดเงินนะครับ ดูตรงจำนวนเงินที่โอนนะครับ ก็จะได้รับ หนึ่งหมื่น บาทไปเลยงวดเดียวนะครับผลการโอนเงินก็อยู่ระหว่างการดำเนินการ น่าจะได้รับเงินอย่างแน่นอนนะครับ ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับพี่น้องนะครับ ที่อยู่ ในธนาคารการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรด้วยนะครับ ตรงนี้ธนาคารธกสมีการอัปเดตข้อมูลแล้วนะครับ หลายคนก็บอกว่าโอ้โหธนาคารธกสเนี่ยล่าช้าที่สุดเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้วันนี้วันที่ห้านี่เองนะครับ มีการเปลี่ยนสถานะให้แล้วนะครับสำหรับคนที่แจ้งการโอนเงินเข้าในธนาคารธกสนะครับ ซึ่งทางกระทรวงการคลังก็เคยแจ้งมาแล้วนะครับว่าถ้าใครที่อยากได้เงินเร็วเนี่ยจะต้องเป็นบัญชีพร้อมเพย์เท่านั้นนะครับ ซึ่งการผูกบัญชีพร้อมเพย์เนี่ยก็มีการสอนกันอยู่ในหลายๆคลิปแล้วนะครับ ซึ่งสามารถทำด้วยแอปพลิเคชัน หรือสามารถไปติดต่อที่ทางธนาคารกรุงไทยก็ได้นะครับ ไปผูกบัญชีพร้อมเพย์เข้ากับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน มันก็จะโอนเงินมาให้ได้ถูกตัวเร็วที่สุดนั่นเองนะครับ แบบถูกฝาถูกตัวไม่ผิดตัวแน่นอนนะครับ ซึ่งสำหรับธนาคารธกสเนี่ยนะครับ มีหลายคนที่ได้แจ้งเข้ามาจากคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยว่าโอ้โหโอนช้าที่สุดเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เฮกันแล้วนะครับ ใครที่ใช้บัญชีของธนาคารธกสนะครับ ตรงนี้เมื่อเช้านะครับได้ไปที่ธนาคารด้วยนะครับ คนแน่นมากนะครับ เพราะว่ามันหยุดยาวมาหลายวันนะครับ ซึ่งตรงนี้พ่อพี่แม่ป้าหลายคนเนี่ยไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ไงครับ ก็เลยจะต้องไปดำเนินการนะครับ ถอนเงินนะครับ ที่เคาน์เตอร์ธนาคารนั่นเอง ก็เลยทำให้ธนาคารเนี่ยคนแน่นและคนเต็มมากมาย เพราะได้เงิน ห้าพัน บาทกันนี่แหละครับ ได้กันไปหลายท่านหลายคนเลยครับ แน่นธนาคารกันเลยทีเดียว สำหรับข่าวนี้สำหรับวันนี้นายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ฟ้าหลังฝนยังมีเสมอนะครับ เช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอน นายเอกขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ก็ขอให้เปลี่ยนสถานะกันทุกคนได้รับ ห้าพัน บาทกันทุกคนสาธุด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ